หน้ารถ ในรถ หลังรถ ชัดสุดๆระดับ ทู เค ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ชัดกว่านี้มีอีกไหม กล้องติดรถยนต์ DENGO ที่ชัดที่สุด ชัดระดับ ทู เค ชัดกว่ากล้องในท้องตลาดถึง สอง เท่า และให้มามากกว่าถึง สาม กล้อง ไม่ว่าจะเป็นภาพหน้ารถ ภาพในรถ ภาพหลังรถ ก็บันทึกได้อย่างคมชัด เก็บครบทุกรายละเอียดในทุกมุมมอง แค่พูดฝ่ายเดียวไม่เห็นภาพ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เราไปดูภาพจริงเปรียบเทียบกับกล้องในท้องตลาดกันเลย โอ้โห ภาพจริงที่ได้จากกล้องหน้าของ DENGO จะเห็นว่าสีและรายละเอียดของภาพจะคมชัดกว่าภาพที่ได้จากกล้องทั่วไปในท้องตลาดทั้งสองแบรนด์ และหากซูมเข้าไปเนี่ยจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่า ภาพของทาง DENGO จะคมชัดกว่าทั้งสีและรายละเอียดของภาพ ยิ่งกลางคืนยิ่งเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เพราะกล้องหน้าของ DENGO เนี่ยให้ความคมชัดมาสูงถึงระดับ ทู เค มุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา มาพร้อมระบบ Night Vision ที่จะช่วยปรับแสงให้ภาพตอนกลางคืนสว่าง และคมชัดมากยิ่งขึ้น โอ้โห สุดยอดสุดๆ โดยเฉพาะชุดกล้องหลังนี้ที่แถมมาให้ ปกติชุดกล้องหลังนี้ขายอยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับกล้องรุ่นนี้ DENGO แถมกล้องหลังชุดนี้มาให้แบบฟรีๆ ส่วนในเรื่องของความชัด บอกได้เลยว่าชัดมากๆ ชัดกว่าทุกแบรนด์บนโลกเลยก็ว่าได้ เพราะทาง DENGO เนี่ยให้กล้องหลังที่ชัดถึงระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ซึ่งกล้องหลังทั่วไปเนี่ยชัดแค่ระดับ วี จี เอ บอกได้เลยว่า DENGO เนี่ยชัดกว่ากล้องหน้าของกล้องทั่วไปหลายๆรุ่นในท้องตลาดด้วยซ้ำ ส่วนอีกสองแบรนด์ที่นำมาเปรียบเทียบ ไม่มีกล้องหลัง เราเลยไม่มีภาพจริงมาให้ดู และพิเศษสุดๆสำหรับกล้อง DENGO รุ่นนี้ นั่นก็คือกล้องในรถมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่เขาแถมมาให้แบบฟรีๆ ซึ่งคุณภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าชัดมากๆ ถึงระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี และเป็นรุ่นเดียวที่มาพร้อมอินฟราเรดสี่ดวง ให้ภาพที่ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งกล้องในรถตัวนี้ให้มุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา จะเห็นว่ามันไม่ได้บันทึกภาพแค่ห้องโดยสาร แต่ยังคงบันทึกด้านข้างของทั้งสองฝั่งของรถ หากในกรณีรถเบียดมาทางด้านข้างเนี่ย กล้องหน้ากล้องหลังอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่ครับ ต้องเป็นกล้องห้องโดยสารเท่านั้น ที่จะเก็บภาพเป็นหลักฐานไว้ได้ และที่สำคัญกล้อง DENGO รุ่นนี้ยังมาพร้อม Wi-Fi ในตัว สามารถดูภาพที่บันทึกสดๆได้แบบเรียลไทม์และดูภาพย้อนหลังผ่านมือถือได้เลย หรือหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ลงมือถือ ใช้เป็นหลักฐานได้ทันที รุ่นแรกที่ถูกออกแบบมาให้ไร้แบตเตอรี่ สามารถทนแดด ทนร้อน ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะบวม ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยหายห่วง เมนูภาษาไทยตั้งค่าง่ายใช้งานสะดวก ติดตั้งเองได้ไม่ต้องจ้างช่าง เพียงนำ Micro เอส ดี card ใส่ไปในตัวกล้อง รองรับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ นำตัวกล้องติดที่กระจกหน้ารถด้วยกาว สาม เอ็ม จากนั้นติดตัวกล้องหลังที่กระจกหลังรถหรือป้ายทะเบียน เสียบสายกล้องหลังและสายชาร์จเข้ากับตัวกล้อง กล้องจะติดและบันทึกทันที พร้อมสำหรับทุกการเดินทางให้คุณอุ่นใจในทุกการขับขี่ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดจริงๆครับสำหรับ DENGO รุ่นนี้ เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ให้กล้องมามากถึง สาม กล้อง กล้องหน้าบันทึกชัดสุดๆถึงระดับ ทู เค กล้องในรถและกล้องหลังรถมูลค่ารวมกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท ก็แถมมาให้กันแบบฟรีๆ และชัดสุดๆถึงระดับ Full เอช ดี ให้ใส่กล้องหลังที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถึง เจ็ดจุดสอง เมตร ไม่ว่ารถเก๋ง รถตู้ รถกระบะก็ติดตั้งได้ มาพร้อม Wi-Fi ในตัว เชื่อมต่อง่าย ดูไฟล์ภาพผ่านมือถือได้เลย ติดตั้งง่าย ผู้หญิงก็ติดตั้งเองได้ เป็นเมนูภาษาไทย มาพร้อมฟังก์ชันระดับเทพอีกเพียบ และที่สำคัญสินค้าทุกชิ้นผ่านการ คิว ซี ทุกเครื่อง แถมแบรนด์ DENGO ยังเป็นแบรนด์ที่ได้รับการรับรองแล้วว่าได้มาตรฐาน มีรางวัลการันตีมาแล้วมากมาย รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี มี call center บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน และสำหรับใครที่สนใจกล่อง DENGO รุ่นนี้ แถมชุดกล้องหลังมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี หนึ่ง ชุด และแถมกล้องในรถมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีอีก หนึ่ง ตัว ยังยังไม่พอ ยังแถมลำโพง vivo ของแท้พรีเมียมอย่างดีเอาไปดูหนัง ฟังเพลงเสียงนี่ก็หึม ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี หนึ่ง ตัวพร้อมกล่อง ที่จับมือถือในรถ ใช้จับมือถือดูแผนที่ดู จี พี เอส เดินทางสะดวกสุดๆ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี หนึ่ง ตัว และสายชาร์จ สาม หัว เอาไว้ชาร์จแบตในรถ ชาร์จได้พร้อมกันถึง สาม เครื่อง ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท รับไปฟรีอีก หนึ่ง เส้น มูลค่าสินค้าของแถมรวมกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ เจ็ด วันเท่านั้น รับไปเลยราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จำกัดสิทธิ์เพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น พร้อมรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อ พิมพ์ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทร ลงใต้คลิปนี้ หรือคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลย ย้ำนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ เจ็ด วันเท่านั้น แถมของแถมมากสุดๆถึง ห้า รายการ ไม่มีที่ไหนให้ได้มากกว่านี้อีกแล้ว สั่งด่วนๆเลยครับ รับประกัน หนึ่ง ปี เก็บเงินปลายทางเท่านั้น ไม่ต้องโอนก่อน ใครบอกให้โอน อย่าโอนเด็ดขาด รีบสั่งเลยครับ สั่งเข้ามา สินค้ามีจำนวนจำกัด